สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์กระปุกออกงานได้ชัวร์นะคะ ที่โชว์รูมรถยนต์มือสองกวงเส็งค่ะไทยราชนั่นเองค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพามาชมกับรถกระบะ สี่ ประตู จัดทรงสวยพร้อมขับในงบราคาสุดพิเศษกันเลยค่ะสำหรับตัวรุ่น Isuzu D-Max คันนี้นะคะ เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว Z นะโฉมปี สองพันสิบห้า เกียร์ manual นะคะคุณผู้ชม คันนี้เนี่ยนะคะได้ตัวรุ่นโฉม All New สภาพสวยพร้อมใช้งานมากๆ ตัวท็อปคันนี้นะคุณผู้ชมนะออปชั่นคือบอกได้เลยว่าครบครันจัดเต็มมาในงบราคาสุดพิเศษ ปกติเนี่ยนะ ราคาหน้าป้ายนะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาท แต่ในคลิปนี้เท่านั้นนะคุณผู้ชมค่ะเพียงแค่แคปหน้าจอนี้นะ แล้วส่งหลักฐานไปแลกรับส่วนลดได้ที่ แอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ ได้ตาม ไอ ดี นี้นะ หรือว่าติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด เพียงเท่านี้ก็ลดให้นะคะ เหลือเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียงแค่เดือนละ แปดพัน กว่าบาทต่อเดือน เดี๋ยวเราพาไปชมคันนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ได้สีขาวมุกสภาพสวยพร้อมใช้งาน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมกระจังหน้าแบบโครเมียม และยังได้ไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วย ฝากระโปรงเดิมบางนะคะ ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยชนมาอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมค่ะ ตัวนี้เนี่ยนะคะก็จะได้เป็นตัวเครื่องยนต์เดิมๆมาจากโรงงานด้วย เป็นเครื่องขนาด สองจุดห้า ลิตรดีเซลนะคะคุณผู้ชม คันนี้เป็นตัว ดี ดี ไอ วี จี เอส Turbo นะ แล้วก็เครื่องดีเซลเดิมๆ ไม่เคยแต่งเครื่อง ไม่มีจูนเครื่อง หรือว่าไม่มี remap มานะคะคุณผู้ชมตัวนี้ก็จะได้แผ่นเพจหมุดเดิมโรงงาน สติกเกอร์มอกสติกเกอร์ใดๆคืออยู่ครบทั้งหมดเลยนะ แล้วคันนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะได้เป็นตัวจัดทรงลงล้อนะคะ จัดทรงแต่งมาให้เป็นตัวยีราฟแคะนะคะ ใส่ล้อแม็กสวยๆขอบ สิบแปด นิ้วมาให้ เป็น ที อี สามเจ็ด หยอดแดงสีน้ำตาลไหมอย่างเท่เลยคุณผู้ชมคะล้อสวยไม่มีคดไม่มีดุ้งยางปี ยี่สิบสาม พร้อมใช้งานได้ยาวๆ คันนี้ราวบันไดมาให้นะคะ ขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวภายในคันนี้เม็ดอาร์ครอยดอทเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลย ไม่มีการพ่นซอกทำสี ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุขึ้นแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ภายในตัวนี้นะคุณผู้ชมคอนโซลสวยเนียนกริบมากๆ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนได้แอร์แบ็กคู่หน้า ได้จอทัชสกรีนมาให้นะ แล้วก็ดูหนังฟังเพลงบลูทูธกล้องถอยหลังได้หมดเลย ระบบแอร์เย็นๆนะคะ มาพร้อมกับตัวเกียร์ manual ห้า speed ด้วยนะคะ ภายในของตัวรถนะคะ ก็ได้เป็นตัวเบาะสภาพเดิมสวยไม่มีรอยฉีกรอยขาด เป็นตัวรุ่นกระบะสี่ประตูนะคะ ด้านหลังเนี่ยตัวเบาะเขายังมี ISOFIX ไว้ล็อกคาร์ซีทให้ด้วยนะ และด้านหลังนี้นะคะคุณผู้ชมคะตัวท้ายเนี่ยสวยงามมากๆ ไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนมานะ มีกล้องถอยหลังให้ตรงนี้ด้วย เป็นกล้องเดิมโรงงาน ส่วนแม็กไลเนอร์เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าแม็กไลเนอร์ลอนสวยมาก ไม่โทรมไม่ช้ำไม่มีบรรทุกหนักมา แม็กไลเนอร์ไม่มีรอยขีดรอยข่วน ซอกสีแห้งเดิมจากโรงงานนะคะคุณผู้ชม คราวนี้เนี่ยนะคะ ด้านข้างของตัวฝั่งคนขับ สียังสวยเรียบเนียนเสมอกันรอบคันแบบนี้กันอีกด้วย และภายในคันนี้ซอกสีแห้งเดิมจากโรงงาน ไม่เคยมีการพ่นซอกทำสีหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้น เม็ดอาร์คดอทเดิมจากโรงงานแบบนี้ทั้งหมดเลยค่ะ ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ ก็ได้เป็นหัวน็อตเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันนะ แผงประตูด้านข้างเนี่ยจะมาพร้อมกระจกไฟฟ้ารอบคันพร้อม central lock และได้เป็นตัวกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ส่วน Airbag คันนี้ก็มีมาให้ถึงคู่หน้าเลย เป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้านะคะคุณผู้ชม ในส่วนของตัวเบาะนะคะฝั่งคนขับอันนี้ก็เบาะสวยเดิมนะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดมาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ใครสนใจนะคะ เอาราคาโปรโมชั่นพิเศษกันไปได้เลย จากปกตินะ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน วันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี นี้นะ เอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ หรือจะติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด เพียงเท่านี้รับส่วนลดไปเลยเหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น วันนี้คลิปนี้เซลกระปุกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ